<laughs> โอ้ย <laughs> เป็นยังไงกูบอกแล้ว โอ้โห ล้มมันก็ลุกได้วันเดียวอ่ะกลับมาเลยเป็นไง เป็นไง เน้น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  <laughs> นะฮะ ใครที่ตามเฮียมาเมื่อวานนะสำหรับไบรตันขยันยิงเนี่ยนะ เอาตรงๆนะ ถ้าคุณไปดู ผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเมื่อวานเนี่ยนะ คู่ที่เฮียชี้ให้เนี่ยคือแม่นที่สุดแล้ว มันถล่มอยู่คู่เดียวนะฮะไบรตันก็บุกไปถล่มสเปอร์ตามคาดตามสายตาเหี่ยวที่แม่นยำสุดๆของเฮียเนี่ยนะ คือสเปอร์เนี่ยเขาเพิ่งได้แชมป์ยูโรป้ามาแล้วก็โอ้โหเมาจนอีเล็กเคกขะนะ ก็พ่ายไปนะนักเตะมันไม่อ้วกคาสนามก็ดีแค่ไหนแล้วนะก็ได้ประตูขึ้นนำก่อนนะสเปอร์จากลูกโทษที่จุดโทษของโดมินิกโซลันกี้นะจ๊ะจากนั้นเนี่ย ครึ่งเวลาหลังไบรตันมารัวทีเดียว4ประตูรวดนะจากแจ็คฮินเชลวูด2ประตูลูกโทษของโอไรลี่นะแล้วก็ปิดท้ายด้วยประตูของโกเมสนะในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเอาชนะไป4-1นะ ก็ ไบรตันเนี่ยก็จบที่8ของตารางนะส่วนสเปอร์แม้จะจบอันดับที่17นะแต่ว่าพวกเขาได้แชมป์ยูโรป้าปีหน้าก็ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะจ๊ะอ่ะ ใครเข้าวินไม่ทันเมื่อวานหรือว่าใครที่อิ่มหนำสำราญนะจริงๆเมื่อวานเนี่ยเฮียจำได้ชี้ไปหลายคู่หลายดอกนะบาซ่าก็เอาเรื่องนะ อ่ะใครอิ่มหมีพลีมันก็คอมเมนต์กันมาบอกหน่อยนะจ๊ะแต่ใครไม่ทันวันนี้ยังมีต่อนะ วันนี้ก็มีฟุตบอลมากมายโดยเฉพาะซาอุดิโปรลีกนะ ลีกที่สตาร์ดังๆต่างย้ายไปค้าแข่งกันเนี่ยนะวันนี้จะเตะกันน่าจะเป็นนัดสุดท้ายแล้วเตะพร้อมกันหมดเลยนะเฮียขอเดานะ ก็ คู่ที่ น่าจะจิ้มน่าจะไปกันนะก็จะมีพวกอัลฮิลานเจอกับอัลกาดาชียา อัลอิติฮัดกับอัลดาฮัมนะเดี๋ยวคู่นี้จะมาวิเคราะห์กันนะแล้วก็จะมีพวก อัลฟาเต้นะกับอัลนาเซอร์ของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย ด้วยนะกี่คู่ละ3คู่นะ อีกคู่หนึ่งเป็นอัลลียาชนะจะเจอกับอัลอาลี ทีมของพวก ริยาดมาเรสอะไรพวกเนี้ย นะ ก็กี่คู่ละ 1 2 3 4 คู่ไปแล้วนะ อีกคู่หนึ่งเอาเป็นฟุตบอลเพลย์ออฟลีก2แล้วกันนะ คู่นี้ใครชนะจะขึ้นลีกวันนะ วอร์ซอจะเจอกับ AFC วิมเบิลดันนะ อ่ะ บอกเลยตรงนี้เฮียชอบวอร์ซอนะ เพราะ on season จริงๆแล้วเนี่ยวอร์ซอเอาเรื่องกว่านะ ก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบคู่นี้แรงลม โอ้โห ออกมาแบบเสมอกันเลยนะ ก็วัดดวงไปใครจะไปคู่นี้ก็แล้วแต่นะสำหรับฟุตบอลซาอุดิโปรลีกเนี่ยก็ เฮียชอบอัลนัสเซอร์ของโรนัลโดนะอัลฮีลานทีมของเนม่า แล้วก็อัลอาลีนะทีมของริยาดมาเรสนะแล้วก็พวก นั่นแหละดาวดังๆของเขาแต่ละคนเนี่ยอ่ะไหนขอเข้าไปดูหน่อยสิ ก็จะมีพวก ใครล่ะ อีวานโตนี่นึกชื่อไม่ออกสักทีนะกาเบรียลเบกาอะไรพวกเนี้ยฟองเกซิเย่ก็ทีมที่ได้แชมป์ AFC แชมเปี้ยนส์ลีกนั่นแหละนะ อ่ะ โอเค อัลอิติฮัดเจอกับอัลดาฮัมนะ ที่เราจะเลือกมาวิเคราะห์กันในวันนี้นะเพราะว่าอัลอิติฮัดเนี่ย เตะอยู่ในบ้านตัวเองแล้วก็รวมไปถึง พวกเขาเนี่ย นำเป็นจ่าฝูงอยู่ด้วยน่าจะได้แชมป์ไปแล้วนะสำหรับอัลอิติฮัด อ่ะเฮียเปลี่ยนใจแล้วกัน คู่เนี้ยชอบอัลอิติฮัด นะ ชอบอัลอิติฮัดจากซาอุ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอเปลี่ยนไปเอาคู่อัลอาลีขอจิ้มคู่นี้แล้วกันแล้ววิเคราะห์กันเลยนะอัลลียาจะเปิดบ้านเจอกับอัลอาลีนะ คู่นี้แรงลมบอกว่าทีมเยือนเนี่ย โอ้โหเป็นต่อ1เสาไฟฟ้าครึ่งเลยนะ ไปดู head to head กันก่อนนะจ๊ะอัลอาลีเนี่ยชนะมาได้5นัดนะไม่เคยเสมอกันเลยส่วนอัลลียาเจ้าบ้านเนี่ย ชนะมาได้แค่2นัดเท่านั้นนะสำหรับคู่นี้ไปดูผลงาน5นัดหลังสุดกันหน่อย อัลลียาชเนี่ย โอ้โหชนะเพียงนัดเดียวเสมอ1นัดนอกนั้นแพ้หมดเลยนะ3นัด ก็นัดล่าสุดเพิ่งบุกไปพ่ายอัลทาวอนมา3-2นะ ส่วนอัลอาลีฟอร์มดีกว่าชัดเจนนะจ๊ะ ชนะ3ชนะ3แพ้2นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งเปิดบ้านพ่ายให้กับอัลอิติฟักมา1-3ก็ ไปดูความพร้อมกันหน่อยนะอัลลิยาชของชาบี้ลามูซี่เนี่ยเกมนี้ ก็ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมนะ โอ้โหผู้เล่นแต่ละคนนี่ บอกตรงๆกูไม่รู้จักสักคนเลยโยอันบาเบตนะมาชุกฮุสเซนตัมบักตี้อ่ะอันนี้พอคุ้นๆบ้างนะสไวเลมอันเมฮาลีซาอุดซีดาน เอนเนสชาลีพอเหอะพูดไปก็ มีแต่แย่ว่ะนะ <laughs> ไปดูฝั่งอัลอาลีดีกว่ามาทิอัสเจลเซนนะกุนซือของอัลอาลีเกมนี้ก็ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติม คาดว่าน่าจะขนผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ทุกคนเนี่ยลงสนามทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นเอดูอาร์มองดี้นะ โรเจอร์อีบันเยส มีพวกเมรี่เดมิราวนะอดีตกองหลังของยูเวนตุส มีฟองเกซิเย่มีพวกกาเบรียลเบกานะ ริยาดมาเรสแล้วก็อีวานโตนี่นะพร้อมลงสนามทุกคนก็ เกมนี้เนี่ย อัลลียาชต้องการคะแนนเพื่อหนีโซนท้ายตารางนะแต่ฟอร์มการเล่นนี่ย่ำแย่เหลือเกินเกมรับก็มีปัญหาเสียประตูง่ายขณะที่อัลอาลีนะเฮียวิเคราะห์ว่าพวกเขาก็ต้องการชัยชนะเพื่อรักษาพื้นที่ในการลุ้นนะ คือทำอันดับให้ดีที่สุดนะคือถ้วยเอเชียเนี่ยได้ไปเล่นอยู่แล้วเพราะว่าพวกเขาเป็นแชมป์นะ แต่ก็เกมรับก็อาจจะมีข้อผิดพลาดได้เห็นนะเอาจริงๆเกมเนี้ยเฮียว่าอัลอาลีเนี่ยเอาตัวรอดได้ไม่ยากนะแล้วก็อีกทางหนึ่งที่หลายคนอาจจะไปเฮียว่าน่าจะยิงกันเยอะพอสมควรนะก็ไปเลือกกันเองว่าจะไปเส้นทางไหนนะจ๊ะวัดแรงลมนะวัดขุมกำลังอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ฟันธงต่ออัลอาลีมีดีอย่างแน่นอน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 นะจ๊ะ ใครที่ชอบการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมนะกดหัวใจกด Follow เป็นกำลังใจให้กันและตอนนี้มีกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลอยู่ด้วยเข้าไปลุ้นกันได้ที่หน้าโปรไฟล์นะจ๊ะ